สวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกแล้วครับ คลิปเนี่ยเรามาเบิ่งกล้วยหอมครับกล้วยหอมเขียวหรือว่ากล้วยหอมคาเวนดิชนะครับเนาะ ต้นนี้ถือว่าต้นบ่ใหญ่ครับก็เฮ็ดให้เครือบ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะแต่ว่าเรามาเบิ่งว่า เขาเตี้ยครับนี่ ต้นเขาจะบ่สูงคือหอมทองครับ ถ้าเป็นหอมทองนี่สูงโอ้ต้องใช้ไม้ค้ำครับ อันนี้เขาเตี้ยนะครับเนาะ นี่สูงประมาณสองเมตรเองครับนี่ นี่ครับ ส่วนหน่วยออกมากะประมาณนี้เลยครับ ถือว่า โอเคครับสำหรับต้นซ้ำนี้นะครับเนาะ ต้นบ่สมบูรณ์บันไดกะ ตกเครือมากะใช้ได้อยู่ครับ ผุนอีกเครือหนึ่งครับผม ไปเบิ่งกันครับ นี่ โอ้หน่วยหักก็มี หน่วยเขาหักครับ กล้วยหอมคาเวนดิชหรือว่ากล้วยหอมเขียวครับ รสชาติ ซ้ำที่กินกะโอเคครับใช้ได้ครับเนาะ ใกล้เคียงกับ กล้วยหอมทองบ้านเฮาครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่เข้ามาใหม่ครับ เข้ามาทีหลังนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ต้นเขาจะไม่ค่อยสูงปานใด ประมาณนี้ครับผมหอมเขียว น้ำท่วมครับแต่มาตอนนี้น้ำเริ่มลงไปแล้วครับลุ่นอยู่ที่แรกว่าโอ้ยันน้ำท่วมตายอยู่ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้เป็น บักมี่หรือว่าขนุนครับเป็นพืชหลักครับ อันนี้เอากล้วยไปก่อนนะครับเนาะ <laughs> นี่ก็สิมีอยู่หนึ่งหวีสอง สามสี่ห้าหกหกเจ็ดหวีครับนี่ถือว่าบ่ดกครับ ธรรมดาถ้าสายพันธุ์นี่ถ้าเขาต้นใหญ่นะครับเนาะเขาจะดกกว่านี้ครับ ติดหวีหลายกว่านี้ ต้นสังเกตเบื้องต้นจะบ่ใหญ่ปานใดครับ ถือว่า ปลูกประดับได้ครับงามนะครับเนาะปลูกในบ้านในเฮือนห้องสิครับนี่ ต้นเขาจะบ่สูงหลายเขาบ่ต้องค้ำนะครับเนาะ หรือว่าค้ำก็ค้ำง่ายๆเอาไม้ไผ่มามัดใส่หันนะครับ ปลายอันนะในเดียวนะครับเนาะค้ำง่ายครับต้นเขาบ่สูง ถ้าเป็นหอมทองเนี่ยโอ้ยผมลองแล้วครับ ต้นสูง <laughs> สูงแฮง นี่อันนี้ เวลาค้ำแต่สมมติว่าเขาค้ำสิครับ บ่ต้องใส่บันไดเลยมัดใส่หันยืนค้ำเก้าอี้มาง้อยกะมัดได้เลยนะครับเนาะ หอมเขียวครับ ต้นพุง กำลังงามน้ำท่วมเปื่อยไปเลยครับ โอ้น้ำมันท่วมนะครับเนาะ ส่วนนี้ครับน้ำว้าครับน้ำว้าบ้านเฮาครับโอ้ตรงต้นที่ละครับสูงปูนะตกเครือคือกัน ตกเครือแล้วคือกันเครือใหญ่คือกันครับเนี่ย โอ้ยเครือใหญ่แห้งเครือนี่ โอเคครับผมพาเบิ่งนะครับเนาะกล้วยหอมเขียวหรือว่ากล้วยคาร์บอนิต หน่วยประมาณนี้เลยครับ ต้นสูงกะ บ่สูงปานใดถือว่านาปลูกอีกพันหนึ่งครับปลูกไปรับหนาบ้านนั่นสินะครับเนาะ ฝนตกอีกแล้วครับ นี่ครับ คลิปนี้ไว้สักนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจครับนี่นะครับหลังจากขายของแล้วมาปลูกไว้นะครับเนาะพามาชมครับสวัสดีครับ